ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชมพบกับช่องน้องมิว channel นะคะวันนี้แอดมิวก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะอำเภอตำบลอโพนอำเภอบัวเชษนะคะ วันนี้ก็จะมาตามล่าหาแนวทางเด็ดๆเอาไปฝากกับท่านผู้ชมอีกนะคะ เพราะว่าวันนี้ จะมาหาแนวทางในการเสี่ยงโชคเอาไปฝากเนาะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนั้นไปส่องตัวเลขที่ ต้น มะขามนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมานั้นก็มา เคยส่งแล้วก็มี เอฟ ซี โชคดีนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาหาท่านผู้ชมมาส่องตัวเลขนะคะ
ให้โชคให้ลาภนะคะมา
ที่
สองงวดติดแล้วนะคะที่แอดมินมาส่องนะคะ
ต้นมะขามนะคะ อันนี้ก็มากับ
ตั้งแต่ คนจาก
แอดมณีนะคะท่านผู้ชม
อุบลนะคะ ห้าเจ็ดเต็มๆเลยนะคะที่กระท่อมนะคะ
จ้ะ
ต้นมะขามของหลวงปู่แล้วก็ล่าสุดก็คือคุณพี่จากบุรีรัมย์นะคะศูนย์ห้าเต็มๆเลยนะคะ
จ้ะ ศูนย์ห้าเนาะที่เขามองเห็นเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็มาส่องตัวเลขดูอีกเนาะ
จ้ะ
มาส่งให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ท่านผู้ชมก็ส่งไปด้วยกันนะคะ ว่าเพื่อ จะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมแล้วแต่ปู่จะให้เห็นเนาะ
ค่ะใช่
แล้วแต่ปู่จะให้เห็นว่าใครเห็นเป็นตัวไหนตัวไหนแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลนะคะ
ค่ะเมื่อกี้ก็มาส่องดูก่อนค่อยจะมาถ่ายคลิปนะคะเพราะว่าต้องใช้สมาธินิดนึง
จ้ะ ค่ะ
นะคะ ก็ มองเห็นตรงนี้เนาะแอดมินีมองเห็นตรงนี้คือชัดๆเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าไม่รู้ก็ให้ท่านผู้ชมช่วยดูด้วยนะคะ นี่มองเห็นตรงนี้เป็นศูนย์ ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง
ตอนแรกมองเห็นเป็นศูนย์หนึ่งหก ตัวเลขเปลี่ยนตัวนี้
นี่ก็หกเหมือนกันตรงที่นิ้วเอสมณี
ใช่ นี่ใช่หก
นั่นแหละหก
เนาะหกเนาะ
หก ตรงนี้ก็หกในหกด้วยเนี่ยเห็นไหม
เออ
หกมาอย่างเงี้ยเนี่ยหก
ไม่ชัดอะ
หก
ตรงนั้นไม่ชัด
จ้ะแต่อันนี้มันไม่ค่อยชัดมันจะจางหน่อย
ใช่แต่ว่าตรงแอดมินีส่งชี้เนี่ย
แต่ตรงนี้
ตอนแรกไม่ใช่เลขหกเนาะ
จ้ะ
พอเอากล้องมาส่งอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เห็นเป็นเลขหกศูนย์หกเจ็ดเนี่ยเจ็ดตัวนี้
จุดตัวนี้
เจ็ดใหญ่มากเลย นี่ เจ็ดใหญ่
นี่นะคะตรงที่แอดมณีชี้นะคะตรงนี้นะคะ เป็นเลขเจ็ดนะคะแล้วก็มีตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้ที่แอดเห็นเนาะ
จ้ะ
แต่ตัวมันไม่ใหญ่นะคะตรงนี้เป็นเลขเจ็ดนะคะตรงนี้เป็นเลขหกนะคะ
อันนี้เป็นเลขเจ็ดป่ะ
จะเลขเจ็ดเลขเจ็ดหรือเลขหนึ่งก็ได้ค่ะตัวนี้นะ
อืม
เพราะว่ามันตัวเล็ก จะมองนั้นเนี่ยมอง จะมานี้แล้วก็นี่เลขหกนะคะเลขหกก็ชัดแต่มันเป็นตัวเล็กนะคะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูดีๆนะคะ ว่ามองเห็นเป็นตัวเดียวกันไหมเนาะ
จ้ะ
ของแอดมณีก็เห็นโอ้ตรงนี้ก็เห็น
ตรงนี้เห็นเป็นห้าหกนะเมื่อกี้ตรงไหนไม่รู้ห้าหก
นี่ นี่นี่อันนี้เหมือนเลขสองเนาะ
ใช่ตรงนี้เลขสอง
เลขสองเลขห้า
ใช่อันนี้เลขหก
อืม
นี่
หก
นี่ห้าหก
ยิ่งเน้นห้านี่หกใกล้ๆกันน่ะ
ใช่นั่นแหละมองเห็นอยู่
นั่นแหละห้าหกแล้วก็มีสองตรงนี้นะคะมองเมื่อกี้เพิ่มเติม
โอ้หกตัวตัวนั้นนะเนาะ
จ้ะ เราก็จับเอาตัวที่มันใกล้ๆกัน
อ่าถ้าพูดถ้าพูดไปแล้วก็เห็นเป็นหกตัวเนาะ
จ้ะ เอาแบบใกล้ๆกันเนาะ
จ้ะ
ห้าหกสองตรงนี้นะคะห้าหกสองนะคะ ในมือเลย
เห็นเหมือนกันแสดงว่ามิวเห็นเหมือนกัน
จ้ะ
ศูนย์หก เจ็ดสองหกอ่ะ
ห้าหก
ห้าหก หกตัวนะ
หกตัวค่ะ
เห็นเป็นหกตัวนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเราจะจดไว้เนาะ
จ้ะ
ให้ท่านผู้ชมดู
จดไว้แล้วก็มาสรุปให้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือส่องให้ท่านผู้ชมส่องด้วยนะคะ
เผื่อท่านผู้ชมจะเห็นเป็นตัวอื่นเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าสายตาเราไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่โชคแล้วแต่บุญวาสนาที่ปู่ให้นะคะ
เออ เห็นตัวเลขชัดมากเลย
ตัวเลขก็เยอะมากนะคะ
เยอะเราส่องดูจน จนอ้อมต้นน่ะ <laughs> เนาะ ส่องดูอ้อมต้นนะมันมี
ให้ท่านผู้ชมดู เผื่อจะเห็นเป็นตัวอื่น
งวดที่คุณอุบลน่ะพี่คุณอุบลมาส่อง ที่เขาเห็นห้าเจ็ดอ่ะงวดห้าเจ็ดอ่ะมิว
เออ เออที่เรามาตอนนั้นเนาะ
ใช่มิวก็ได้มาส่งเหมือนกัน
จ้ะ
งวดนั้นอ่ะ
เขาก็โชคดีไปนะคะ เขาน่าจะโชคดีแหละเนาะเพราะว่าเขาเห็น
แล้ว โชคดีโชคดีเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเดินมาแล้วก็เห็นตัวเลขเลย
จ้ะ เขาเขาก็ต้องซื้ออยู่แล้วเนาะเพราะว่าเขาเห็น
วันนั้นอ่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเขียนตัวเลขให้ก่อนนะคะท่านผู้ชม ส่งกับเอ็ดมณีนะคะท่านผู้ชมที่ไปเขียนตัวเลขอยู่นะคะ
ก็เห็นเป็นหน้าคนเหมือนเดิมตรงนี้ นี่ เลขห้า
อืม เลขห้า
เลขห้าแต่ว่าเห็นเป็นหน้าคนด้วย
เลขห้ากับเลขหกด้วยบ่
ที่คุณพี่ ห้ากับหกตัวเดียวกัน
เพราะว่ามันมองไปเหมือนเลขหกด้วยเนาะ
ใช่ใช่ แล้วเอามาใส่กับอะไรล่ะ
ก็ใส่ห้ากับหกไงเพราะห้ากับหกมันมองเป็นเลขห้าเป็นเลขหกด้วย
ตัวเดียวกันเนาะอืม เออใช่
ก็ใส่ไปกับห้ากับหกนะคะ
นี่เหมือนโอ้โหชัดมากเลยเหมือน เหมือนงวดที่แอดมินีมาส่องดูกับคุณพี่เลย
เพราะว่าห้าหกก็ยังไม่ออกนะคะท่านผู้ชม
ห้าหกจริงๆด้วยนี่เป็นห้าก็ได้
ถ้าเลข ของปีนี้เนาะปีห้าหกหกห้า
ค่ะเป็นห้าเป็นหกหรือเป็นศูนย์ก็ได้นะเนี่ย ชัดนะ
ศูนย์เป็นศูนย์ก็ได้ถ้าตัดหางออกนะคะ
ตอนแรกมามาส่องดูไม่เห็นเลย
อ๋อ
กับพี่ผู้ชายเมื่อกี้น่ะกับ เอฟ ซี น่ะ
จ้ะ
กับ เอฟ ซี เมื่อกี้ไม่เห็น พอเราไปส่องด้านนั้นน่ะ แล้วแอดมินบอกว่ามาส่องดูตรงนี้เหมือนเหมือนมันเห็นชัดเลยนะ เนี่ยหกกับห้ากับศูนย์ก็ได้นี่
อืม
ศูนย์ห้าหกก็ได้นะเอาตีเป็นศูนย์ห้าหกเนาะ
ศูนย์ห้าหก ตีเป็นศูนย์ห้าหกหรือศูนย์หกห้าเนาะ
ค่ะ ชัดมากเลยเนาะ ก็เรียกเดียวกันน่ะ เห็นไหมมิ้วเห็นไหม
เห็นเห็นค่ะ
แล้วเห็นเป็นรูปหน้าคนด้วยนะ ใช่ไหมเห็นเหมือนกันไหม
ไอ้ตรงตัวตัวเลขเนาะ
ตรงศูนย์น่ะ
ใช่
ตรงศูนย์น่ะเห็นเป็นหน้าคน
อืมเป็นหน้าคนจริงๆด้วยเนาะ
จ้ะ
แล้วก็มีตัวของเขาด้วยนะ
ใช่ มีแต่หน้าอย่างเดียวเลยเนาะ
ไม่ใช่มีตัวด้วยเอฟอันนี้
ตัวเหรอ
มีตัวด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวไหน ตัวอะไร
คือ ร่างกายเขาอะ
อ๋อ
นี่นะ นี่
อ๋อเห็นเป็นร่างกายอ๋อ
ค่ะนั่นแหละตรงตรงนี้เป็นหน้าเขาเนี่ย
อืม
จิ้มแล้วก็หน้าเขาหายเลย บางก็มองเป็นลงมาก็จะเป็นเหมือน ตรงซี่โครงเขาอะ
อ๋อ
แอดมินเคยเห็นไหมเห็นคนที่แบบ
ใช่ถอดเสื้อ
เอ ถอดเสื้อแล้วเจอมีแต่ซี่โครงอะ
จ้ะจ้ะเคยเห็นเคยเห็นเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละเป็นเหมือนซี่โครง
อืม
เหมือนคนที่แบบผอมมาก
ค่ะ
เห็นเป็นซี่โครงนะคะอันนี้ก็
ดูฝั่งอื่นมีไหมไม่เห็นมีเนาะ
ให้ ท่าน ผู้ชมพิจารณาดูนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อันนี้เราก็เห็นยังไงเราก็พูดไปอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
เหมือนกล้องขนาดเราว่าเรานิ่งแล้วนะ
ซูมใช่ไหม
อืมซูม
ถ้าซูมกล้องมันจะไม่ไม่นิ่งมันจะไหว
ไม่นิ่ง มันจะไหว
นี่เหรอห้าหกชัดๆศูนย์ศูนย์ห้าหกในตัวเดียวกันเนี่ย
ห้าหกแล้วก็ตัวเป็นนะ อืม ใช่
เนี่ยในตัวเดียวกันเนี่ยมองได้สามตัวศูนย์ห้าหก
เดี๋ยวเราซูมก่อนมันเล็กๆนะ ตัวใหญ่มาก
ค่ะ
เนาะเราได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะคะ
จ้ะสามตัวแล้วก็หกตัว
สามตัวและก็หกตัวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเขียนให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ตอนสรุปนะคะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ไม่ลบออกนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมแอดจะมาสรุปตัวเลขนะคะเลขที่ต้นมะขามหลวงปู่สวงนะคะมะขามหวานนะคะที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกห้านะคะก็ได้มาส่องตัวเลขกับแอดมณีเมื่อกี้นะคะตัวเลขที่เห็นนะคะ อีกด้านของ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะที่แอดส่งเมื่อกี้นะคะ เห็นหกตัวนะคะ ตรงนี้ เห็นศูนย์หกเจ็ด สองห้าหกนะคะศูนย์หกเจ็ด สองห้าหกนะคะ อันนี้ก็เห็นเป็นหกตัวนะคะนะคะ มันอยู่ติดติดกันนะคะ ก็เลย จับมารวมกันนะคะ ให้ท่านผู้ชมนำไปตัดเล่นได้นะคะสองตัวก็ศูนย์หกหกศูนย์ หกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดสองสองเจ็ดสองห้าห้าสองแล้วก็หกห้าห้าหกนะคะ แล้วอีกด้านหนึ่งนะคะท่านผู้ชมด้านหนึ่งที่แอดกับแอดมณีเห็นคือฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะที่แอดพากันเห็นเมื่อกี้ก็เห็นว่าเป็นรูปหน้าคน เป็นห้ากับหกตัวเดียวกันและศูนย์ตัวอยู่ในตัวเดียวกันนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ เห็นเป็นศูนย์ห้าหกนะคะ คืออยู่ในตัวเดียวกันนะคะ เรามองเห็นเป็นตัวเดียวกันก็คือเลขห้าเป็นเลขหกเลขหกเป็นเลขศูนย์นะคะ คือมองได้ สามตัวในตัวเดียวกันนะคะ ก็คือตัวเลขที่แอดเขียนมาก็ศูนย์ห้าหกหรือศูนย์หกห้าก็ได้นะคะ ให้ท่านผู้ชมนำไปตัดเล่นนะคะ สำหรับตัวเลขทั้งที่เห็นสองจุดนี้ก็คล้ายๆกันนะคะ ก็มีห้าหกเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีศูนย์ห้าศูนย์หกเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมที่เห็นสองจุดที่ต้นมะขามของหลวงปู่สวงนะคะมะขามหวานต้นนี้นะคะ ก็ให้โชค แก่ เอฟ ซี ที่ได้มา ขอโชคขอลาภนะคะ กับท่านที่ได้มาขอโชคขอลาภกับหลวงปู่ก็ มีโชคมีลาภกับ ต้นมะขามของหลวงปู่กันหลายต่อหลายคนนะคะ วันนี้ก็ได้นำมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วนะคะแอดก็มาส่งแล้วก็ นำมาเป็นแนวทางให้นะคะ ชอบก็ตามได้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ อันนี้แอดก็ไม่ว่านะคะ เพราะว่า เป็นแค่แนวทางที่นำมาแบ่งกันแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ท่านผู้ชมแอดก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กับช่องน้องมิว channel นะคะ เข้ากดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆจากช่องน้องมิว channel นะคะ ก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ จงโชคดีถูกหวยร่ำรวยกันทุกๆคนนะคะ กับตัวเลขต้นมะขามหลวงปู่สวงนะคะเฮงเฮงรวยรวยค่ะ สวัสดีค่ะ